สวัสดีครับ กับผมนายจิตรภาณุ คงเพ็ชร กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทรนครศรีธรรมราช กับผมมีความตั้งใจอยากจะเข้าคณะศึกษาศาสตร์ สาขาพลพลศึกษา ก็เพราะว่ากับผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาและออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็ก กีฬาที่กับผมชอบคือกีฬาฟุตบอล กีฬาฟุตบอลไม่เป็นเพียงแค่ออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่ยังสร้างระเบียบวินัย น้ำใจนักกีฬา และความสามัคคีเป็นทีม กับผมมีความตั้งใจและอยากจะเป็นครู พละแรงบันดาลใจของกับผมคือ อยากจะเป็นครูที่ถ่ายทอดความรู้ทางด้านกีฬาและร่างกายให้กับเด็กๆ อยากจะเป็นครูที่ดีในอนาคต หากกับผมได้รับโอกาสและกับผมได้เรียนรู้และศึกษาทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นี้ กับผมสัญญาว่ากับผมจะเป็นนักศึกษาที่ดีและประสบความสำเร็จและมีความตั้งใจที่กับผมอยากจะทำให้มันสำเร็จด้วย หากกับผมได้รับโอกาสกับผมจะสัญญาว่ากับผมจะตั้งใจเรียนและทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จ สุดท้ายนี้นะครับกับผมขอขอบคุณคณะกรรมการที่สละเวลาของท่านได้มารับชมและรับฟังคลิปของกับผม ขอบคุณครับ